น้ำนม น้ำนมมาอย่างแฮง หางสั่นทีลี่ น้ำนมมาอย่างแฮง หางสั่นทีลี่ <laughs> โอ้ ดูท่าดูดนม ดูท่าดูดนม ลิ้นน้อยๆ คือเป็นตาซังแท้ ลิ้นน้อยๆ เนี่ยฮะ หนูเป็นไงลูก ดูดนมนี่ เห็นชัดๆ นี่ สามตัวนี่ ดูหางเรา ดูหางเรา โอ้ หางสั่นทีลี่เลย นมเพิ่นห้าว นมแม่ห้าวนี่ หางสั่นทีลี่ ดึกเอา ดึกเอา ภาษาผู้เฒ่าพาเว้า ดึกนม ดึกนม เพิ่นหางสั่นดิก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  หางสั่นดิกดิกเลย แซ่บบ่ลูก แซ่บหลาย เล็บยาว เดี๋ยวต้องไปหาตัดเล็บให้